เอาเลยจ้า
ว่ามา
โอ้ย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 ใหม่ขากูแล้วบัดนี้
ไป
หาอย่างเลยเว้ย
ไป ดังไฟ
ขาใหม่ไปแล้ว
ดังไฟย่าง ย่างเนื้อติดมัน
อันนี้เป็นที่เก็บตัว
ดังไฟยุคสองศูนย์สองสาม สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสี่
เอาปีหน้าดิเยอรมันยี่สี่
อ่าไหนขึ้นมาแตกมาเป็นเองโอ้โห
ทานคุณครู
โอ้โห
ของมากับมือเนาะ
เผาเองเนี่ย
โอ้โห
ตายว่าถือหอนพวกข้างหลังมานี่
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันมาหาหนูเลย
อะไรถ่านเหรอ
เมื่อกี้แก
เอาแฮปากละร้อยหาสีปากละร้อยยังข้าง
อยากกินปิ้งป่าบ่อยเลย <laughs> ปิ้งป่าสดๆดิ
เดี๋ยวไป
นี่
นั่นติดแล้ว
ดังไฟแบบไหมพี่น้อง
ไปงงค่ะ
ติดแล้วเดี๋ยววันนั้น
ย่าง เนื้อ
มันเดี๋ยวมันกระเฮือง
ติดมัน
เฮืองน่ะล่ะซ้ำนั่น เฮียงเฮียงเฮียง
จะบอกแสกเข้าไป ไม่มาบอกกู
อืม เนื้องัว จักโลกอ่ะ โลนึงบ่ เป็นเป็นติดมันบ่เขาเอิ้นหยังก็แต่ติดมัน
เนื้อซี่โครง
อืมตำแจ่วมะโลโคเคกับหอมน่ะ
เนื้อซี่
ซี่โครง
เนื้อซี่โครง
เนื้อซี่โครงงัว ซิมตำบักหุ่งก่อนค่ะบัดนี้ ส่วนเนื้อสิสุก สด
โอ้เกี่ยวไหม
ย่างไปย่างโอ้ยนี่แหละ
อืม กระแสบปานนั้นตัว พอดีบ่
ใส่วิตามิน
ตัวใส่บีหรอบ่
อืม ไปแล้ว นี่วะสิบบาท
อิหยังบ่มันมีสองมัดเท่าหลังมันนึง
ว้า
อยากกินบ่เบิดมันสิเป็นเยียนเนาะ
มาของ
ไหนมาแล้วบ่
ใช่
มามาค่ะส้มตำ
เพราะนั่นหนูนางดีนะบอก
เหมาะบ่
เรื่องนั้น
มองมอขนาดเลยดิ
ฉากไทยรูปคักขนาด
อืม
กำลังที่มีหมูครับแล้วมีหมูอยู่ข้างๆนี่ครับ ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เอาจักรยานเขาไฟแนนซ์
ให้เอาเข้าไม่เอาแกน
นี่เหรออันนี้เหรอ
จักรยานเขาไฟแนนซ์ครับ
อันนั้นนะตามจักรยานคันนั้น
จักรยานเขาไฟแนนซ์
<laughs> สีชมพู จักรยานเอาแกนกันสีชมพู
ไฟแนนซ์จะไม่อยู่ครับ
อืมเอาเข้าไฟแนนซ์เนาะ
เอาเขาไฟแนนซ์จะพันหนึ่ง
นั่น
มาเลยครับปิดปิดอันต่อเลยครับ ปิดอันต่อเลย
นะ
อืม
นี่มาดูถ่ายรูปไปไม่ใกล้
เราจะแถมเคลียร์กับเธอจ้ะ
เนื้อมันหันที่เขียวรู้ถูกป่ะ
เอา มาคือเขียวไว้ค่ะ
เราต้องไปสัมผัสที่จับเงิน
มันอันนี้ ไม่ให้มันอันนี้ไง
ฮะ
มัน
มันโฟกัสที่เรา
มันบ่โฟกัส
คนหน้าตาดี รู้ไหม
ตามเนาะ
หมูอัง
สามีหน้าตาดี
ไม่ต้องเอาลงมาของแกไม่ต้อง
สิว่าได้เอาอันเสือกผูกใส่ขาไว้ป่ะคะ
ไอ้นี่มา
เสือกผูกใส่ขาไว้แบบนี้
เนี่ย
บ่ได้ไอ้
ตอบไปไหม
คุณครูคุณครูว่าคนหน้าตาดี
ดีแล้ว
ไอ้เสือกไอ้เอียงกอก็จะน้อง
จะไปพูดทำไม
สุกแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรแซ่บเถอะ
เราไม่ได้ทำเขาทำเนาะ
เนี่ย
เป็นไรแซ่บเป็นไรแซ่บ
พูดไปเขาเชื่อเราเขาก็ดีไปเขาเชื่อเราก็เหม็น
<laughs> เท่านั้นแหละพี่
อืม
เอาในบ้าน
อืม
อย่างนี้มันก็เป็นดำๆ
อืม
เอาในบ้านก็ยังไม่
เขาอยากกินล่ะ
เดี๋ยวเต
ถูกใจ
เออ
มันมาแล้วเบื่อไม่อยากคุยกับมัน
เหมือนเด็กเลยพูดไม่รู้เรื่อง
ซอยก่อน เอาไหมคะคุณครู
อืมเป็นยังซอย
ก็ยังว่าตังค์ผู้รับเหมาเนาะผู้รับเหมาเขาออกให้เนาะ โอ้โห
เนี่ยมา
มันมันเนี่ยลูก
ใช่เนี่ย
ใส่ใส่
เอากินเนี่ย
กันเนื้อปันไดสนานันเขาไม่ได้เอื้นเนื้อดิ
อันนี้ใช่
เอาติมีใส่วะ
นี่เลยเนื้อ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 เอ๊ะอย่าเพิ่งอันนี้ไป
อุ้ยแต่
ใจเย็น
มาพี่เย็บติดมันแล้วนี่
อันวันนี้อร่อยเลยพี่เจี๊ยบอร่อยกว่าเมื่อวาน
มันไม่ต้องคุยเรื่องมัน
กินตลกได้ปะ
<laughs>
มันละ ให้มันน้ำไหลอ่ะมันจะต่อมาในดินใต้ดิน ในบ่อในตู้ในอะไรช่างมัน
เออ อืม
เขามีให้ใช้ก็บุญคุณหัวแล้ว
เออ คนผู้ใหญ่จะไปขัดแย้งเขาไว้เด้อ
จะไป
แต่เขาคนเป็นเครื่องประเทศไปขัดแย้งเขายังไม่ได้ เห็นอยู่
ก็ทำไปของเรา
ออกไปออกไปเห็นอยู่เขาร้องเพลง
อืม อืม
มามาค่ะพี่
นั่น
นั่งกินค่ะ
เข้าไปใน
ยุย
ในจังหวัดไปเบิกเงินเขาได้แม่ต้องดู
เริ่มค่ะ ก็ตรงนี้ก็
โอ้ยมันฮ้อน
เอา
เออ
มันฮ้อน
ก็
รถเงิน
มันฮ้อน
เผ็ดละ
นี้ก็หน่วยงานราชการ
เออจะไม่เห็นจังสีเขาไม่เจ็บพานเนี่ย <laughs> แต่บอกเขายังว่าตัวก็ให้ใส่ตัวเข้าตัวเขา แต่คือว่าเป็นเองก็สัน เดือดร้อนพี่
ไม่อยากคุยมัน
ไส้ก็มีนะนี่ ไส้วัว
อืม
อืม ปลาหมึกเขาว่า ปลาหมึกวัว
นี่ยังบอกว่า
โอ้เขาเอิ้นปลาหมึกซับเหรอ
นี้ไป
ใส่หมองใดมันคือเปล่า
คุมภาวะคุมภาวะ
อืมเหรอ
เขาทำถนนเขา
มาแล้วบอก
เอาเลย
อยู่เธอไปทางนู้นก็เห็น ร้านขายก้อยเลยก้อยพร้าวโอ้โหมีก้อยพร้าวเลยนะ เดี๋ยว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 ไว้เราเจอแน่
หน้าอก หน้าอก ก้อยเสือร้องไห้
เออ
เออ
พร้าวมันทั้งนั้นนะ
เออ อืม
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม อืมครับเนี่ย โอ้หนึ่งวะ
บ่แม่นเนื้อมัน
อืม
โอ้ย
เอามาอย่างไร
ตลาด
ตลาดอะไรเนี่ย
กับยาหวัง
หยาบเนาะ
แม่เอ่ยพี
อืม
อืม
เอาแถมแถมให้แถมให้ไอ้ดูต้องเห็นหน้ามันมาบ่เห็นหน้าไปกูมืออยู่ยังบ่ซื้อแล้วมาซื้อ
อืม
อืม
หยาบ
อืม
หยาบเนาะ
อืม
หยาบเนาะ
เลือกเอาไม่หยาบดิ
เอาตัวคือเบาขึ้นอีก
อะไรล่ะตรงนี้เหรอ
โอ้โห
หยาบเนาะแอะเนาะ
ถึงตอนหยาบซื่อๆหรือเปล่า
อืม
ไงพูด
อันไหนหยาบคายไว้
ใครอ่ะ
สิกินเองบ่
บ่แล้ว
มันบ่ไหวใกล้ไปสิกินเองนะ
ไม่กินไม่ใช่ ใส่หน่อยเนี่ย เห็นยาก
เอา
เออโอ้ยหน่อยพูด
แน่เดี๋ยว
บ่หยำกลืนเลย
อันนั้นคือซอยให้กินมันน้อยๆนั้น
อืม
เอาน้อยๆแน่
เมื่อไหร่กินพ่อยจ้ะ
คนจอยดูอะไรคนจอย
ซื้อต้มเด้อ
ที่สอง
ต้ม
ตัวมาปิ่งวะ
ต้มเอาต้มไปเปื่อย
จือตรงมาปิ่งมาแบบ
อืม ที่กินได้เชียว
เพชรตาแป๊วๆอีกแล้ว น้องดำ มันคืออย่าง
ตามตะเจี๊ยบเบิ่งซื้อหยังสีดำๆ
นี่นี่มันหยาบอีนี่นี่นี่จังสีนี่หยาบหน้าแท้นี่เตียวกูวับหลุด
เนี่ย
เห็นใหญ่มันบ่
อืม
เห็นใหญ่มันก็เลยใหญ่
อันนี้ก็หยาบ
อืมหยาบ
เออ
เสียงกล้ากำอัน
กลมเลย เต็มแก้ว
กำมัน อืม
อืมสมทำมา
อืม
กามใหญ่
อืมตื่นแล้วหรอ
สองเทื่อเบิดบ่นั้น
บ่
คือว่ากินเนื้อมาก้อยนะ
ย่างเนื้อ
งามงาม คือ
ต้องไปเคียงไหมคะคุณครู
คุณถึง
อืม
ไอ้กินก้อยเนื้อเลยอ่ะ
ต้องไปเคียงตะทึง
มันไม่สวยพี่มันไม่สวยเหมือนอันผมเลยไม่ซื้อมา
เออ อืม
จุ
เอาอร่อยไม่เอาสวย
อืม ถ้ากินกินแบบสดๆเลย
ตอนมีเพื่อนอยู่ปามีเนี่ย มัน มีเพื่อนอยู่ปามี
อืม
ผมมีอยู่สามสี่คนนะ เมียมันขี้ไล่เด้
อ่า
พวกกระแสโอ้เมียมันเฮ้ยกูไม่เอาสวยกูเอาอิ่มเนาะ ไม่เอาสวย พวกเขาแซวมันแล้วนะ
<laughs> อืม อืม ก็เป็นติดคอกัน
ป้า มึงใหญ่เกิดเลือดหลด
อยากติดคอ
ง่ายเท่ากำปั้น
ติดคอ เนื้อแดดเดียว
ยำยำบ่ได้
อืม อันเมื่อกี้ย่ำไปได้เลย
อืม
ไม่ได้ของ
หาที่มันไม่มีเอ็นพี่บีบีบ
ว่าจะคายออกมาย่างใหม่
<laughs>
ย่ำไปได้เลย
เออใช่
ไอ้ที่ไม่ไหม้เออเมื่อกี้มันจำได้แล้วมันกรอบดีนะ
แล้วเนี่ย
เออไม่ไหม้เกรียมดีเนี่ย
กูกุ้งแล้วแต่ร้อนผมก็เลยไอ้นี่ออกมาเลย
โอ้โหเออไม่ได้แล้ววัยรุ่นเนาะ
เออนั่นแหละ อายุเพิ่งยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว ไม่กวดเนี่ยการยอง
เพิ่งจะอ้อๆบ่ค่ะหนู
อันนี้เนื้อนี่เนื้อเนื้อจริงด้วยพี่นี่ ไม่มีเอ็น เอาจริง
กินได้ดิ
นี่เออ
พ่อคิดตัวเมื่องานนี้บอกกับบอก
เอาอย่าอย่ามึงนี่อย่ามึง อย่างไร
ไม่อยาก
นั่นแสดงว่า มันเห็นพอดี
จะติดแขวอ่ะ
เอาก็ธรรมดาแล้วเขียวห่าง
โอ้ยยัง ลูกสวยไปกินน้ำมือ
แบงค์ร้อยใครส่งเนี่ย
เอา
ได้
<laughs>